คือลัคนาราศีตุล นะครับต้องบอกว่าดาวศุกร์ที่ขยับย้ายตรงนี้ไปเป็นอุจจาวิราชนั้น นะครับจะย้ายวันที่เก้า มีนาคมที่ถึงเนี่ย ส่วนดาวพุธย้ายไปแล้วก่อนหน้านี้ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ มีหลายอย่างที่ต้องจัดการแก้ไขโดยเฉพาะในเรื่องของงาน ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีศัตรูลับๆเกิดขึ้นในงานแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้เพราะว่า ชาวตุลนั้นนะครับดาวมันไปอยู่ในลักษณะที่เรียกว่ามันเหมือนกับคนมันมา ใส่ร้ายป้ายสีเราอ่ะ คนมันมาดิสเครดิตเราคนมันมาบูลลี่เราหรือว่าเอาเราไปพูดให้เรามีความรู้สึกว่า ให้คนอื่นเขามองเราไม่ดีในเรื่องของงานเนี่ยเนี่ยคือชาวลัคนาราศีตุลแต่สุดท้ายแล้วมันก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอก ขอให้สบสบายใจได้นะครับกับช่วงที่ดาวพุธย้ายแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยอีพุธที่ย้ายตรงเนี้ย ก็ระมัดระวังจะจุกจิกเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงนะ มีเรื่องทำให้จุกจิกหงุดหงิดเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ ทำให้ไม่สบายใจแล้วก็ระมัดระวังเรื่องคำพูดเรื่องเอกสารนิดนึง แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการงงการเงินแล้วผมดูภาพรวมๆแล้วถึงแม้ว่าดาวพุธกับดาวศุกร์มันไม่ใช่ดาวที่เกี่ยวเรื่องการเงินโดยตรง แต่ชาวลัคนาราศีตุลก็จะมีอินคัมมีรายรับที่ดีเข้ามาตลอดแหละขอให้สบายใจได้ผมไม่ได้ห่วงกังวลเรื่องนี้หรอก นะฮะแต่ว่าชาวลัคนาราศีตุล นะครับระวังสุขภาพร่างกายไว้สักนิดนึงก็ดี นะครับอันนี้ดูจากดาวอื่นๆที่มาประกอบกันด้วยนะนะครับ ทีนี้ถามว่าดาวที่ย้ายขยับตรงนี้มันส่งผลในเรื่องความรักไหมมันส่งผลอ้อมๆส่งผลเหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีตุลคุณในช่วงนี้จะทุ่มเทให้กับความรักเป็นพิเศษ หรือความรักแม่งเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตคุณค่อนข้างจะมาก มีมีอิทธิพลในชีวิตคุณในลักษณะที่บางทีมันทำให้เราหงุดหงิด หัวเสียกับเรื่องไม่เป็นเรื่องซึ่งจริงๆแล้วมันก็มาจากเรื่องความรักนั่นแหละนะครับนี่ก็คือคำพยากรณ์ ในช่วงที่ดาวพุธย้ายกับดาวศุกร์ย้ายพุธย้ายตั้งแต่วันที่สามมีนาคม นะฮะแล้วก็ดาวศุกร์ย้ายย้ายอะไรย้ายในวันที่ย้ายในวันที่เก้าที่จะถึงนี้ก็มาพยากรณ์กันให้รู้ล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับ